ยิ่งเป็นเมียน้อยพ่อเพิ่นเบิดว่าซั่น
ฮะ มึง
เว้าเว้าใส่บ่เว้าเด้เว้าใส่หน้าสาวต้องคุ
ไอ้เอ้ยมันเป็นจังไหนแล้วเนี่ยมันถวยแล้ว
โอ้ยอะบ่อยากไป
น่าละงอแม่นละแรงละง่ำมานั่งลงมังนี่
บ่อยากไป
มันเป็นจังไหนมือไหนมือไหนก็หายตะกูหยาหายตะกูหายเอียนี่แหม
กระเป๋าบ่งาม
มันสิบ่งามจังไหนอีกกับมึงตัวว่าเอาละบูดากูเลยแตกดิกูเลยแตกดิ
มันบ่มีขน
มันบ่มีขน
อืม
มันก็ลกหวยมาใส่
อืมบ่ไปดอกแม่
บ่ไปบ่ได้ลูกละมันสิชอบแล้ว
ชอบอีกแล้ว ชอบดูแท้
ก็ชอบตัวบ่ชอบมึงจะได้ขึ้นชั้นบ่ลูก
โอ้ข่อยบ่อยากไปเลย
ไปไปลูกไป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 อย่าว่าจังชั้นลูกไปไปอีแม่สิไปชม
สิบบาท
อืมอีแม่จะให้เช่าบาทนี่จะให้เช่าบาท
เจ้าบาทไปอยู่เจ้าบาทเจ้าบาท
ไปไปไปแม่สิไปชม
ไปชงนะแม่ไปชงน้ำไปชงน้ำโอ้ยจะเงียงดอกพ่อใหญ่
มามา โอ้ยจนเป็นสาวบ่แห้งแล้วยังเหี่ยวแต่ผ้าอยู่โอ้ยเหี่ยวแต่กระโปรงอยู่
โอ้ ก็คนมันปวดน้อง
ไอ้ยังล่ะเสียงรถผู้ใดล่ะมาคือเสียงอัน
วัดของน้ำก็มี โอ้
โอ้
แน่
ยเนาะ
ย
พ่อพันลง
มามามาลงมา
เจ้าไปหยังเจ้าไปหยังเลิกโรงเรียนแล้วบ่คือมาตะเวนแท้
โอ้ ยโอ้ยลูกสาวแม่นี่เหี่ยวใส่กระโปรงเปียกเบิด
เหี่ยวใส่กระโปรง
เหี่ยวใส่กระโปรงซื้อใครบ่ไปด่านว่าคู่ผู้หญิงเป็นเมียน้อยพ่อเพิ่นเบิดว่าซั่น
ฮะ มึง
เว้าเว้าใส่บ่เว้าเด้เว้าใส่หน้าสาวต้องคู่เต็มเลย
ว่าทีโทมึงว่าจังสันอีหลีบ่อ้อย
แต่คุณครูเป็นคนเว้าเอง
ว่าว่าจังได
แล้วเราเป็นคนเว้าสู่ข่อยฟังข่อยว่าข่อยสิบ่เว้าแล้วข่อยอดบ่ได้ข่อยรู้ต้นเจ้า
เนี่ยมันเป็นจังไหนคือว่าจังสันละอ้อย
ข่อยเว้าความจริงเด้พ่อใหญ่
เว้าบ่เว้าใส่หน้าเสาท่วงหน้าคู่จะคู่ยังเต็มถีบอยู่
ฮะ มัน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 เป็นจังไหนล่ะนาง
เขาก็ต้องฮู้เบิดทุกคนเป็นครูหยังจัง้เฮ็ดจังซี่
โอ ย
เป็นหยังเงานี่
เป็นครูแล้วยังสิมาเป็นเมียน้อยคนอยู่
ไปเป็นเมียน้อยไผ
เมียน้อยอีพรดิ
เอ้ากูจะไปเป็นเมียน้อยพอมึงเดี๋ยวตีพอมึงดูแต่หน้าเนี่ยจะไปหาเมียน้อยเป็นคู่ได้จังได
มาเป็นเมียน้อยพ่อเบิด
ข่อยฮักเจ้าเด้แม่ข่อยปกป้องเจ้าเด้
ฮักแนวใดเอาไว้กูฟังมึงมันเป็นจังได
เอ้าเพิ่นสอนเนาะเพิ่นสอนเวลาเพิ่นสอนเพิ่นก็เว้าให้เชื่อฟังครู
อืม อืมนี่ก็แม่นน่ะตัว
เออข่อยก็เชื่ออยู่เรื่องนี้นะข่อยเชื่ออยู่
อืม
แล้วก็คิดซะว่าครูอ่ะเป็นแม่คนที่สองเพิ่นว่ะ
โอ้
เออ
ย
แล้วมันเป็นอย่างบาดนี่
เอ้าคันแม่คนที่สองกับเมียน้อยพ่อข่อยน้อยนะข่อยมีแม่เป็นผู้เดียวนี่ผู้นี่
โอ้ยน้องมึงน้องอ้อยเอ้ยเขาหมายถึงว่าคุณหักหวังดีกับลูกศิษย์ก็คือเปรียบเสมือนพ่อกับแม่เขาบอกแล้วเขาเป็นเมียน้อยพ่อมึงในเดี๋ยวนี้
ห่วยคู่คู่ผู้หญิงอยู่ตั้งนานนะเมียน้อยอันพ่อเพิ่นเบิดเพิ่นว่าทั้งเหี่ยวเหม็นก็เหม็นอีไปเว้าใส่หน้าสาวท้องอีก
โอ้ยมึงละอ่อยเอ้ยมึงปึกก็จะไปมึงปึกโพดกูให้เอาความฉลาดกูมา
โอ้เว้ย
โอ้ยกลับแล้วเด้อคุณแม่
เนี่ยมึงก็บอกเอามา เออไปขอบคุณ
บอกลูกดีๆเนี่ยโอ้ยเนาะ
ขอบคุณหลายๆพอพันลง
เนี่ยแต่มันพลาดโล่งนี่เนาะ
มึงก็ไปว่าอีกแล้วบัดนี้เด้อ
ก็แม่นตัวเนี่ยว่าจังสันเว้ย
โอ้ยอิสลาดลื่นคู่มาไปเปลี่ยนผ้าออกเหม็นเงงงเช้าหายอย่างเดียวจะบอกอันผ้า